กับสองฮัสดีสาวลาวเนาะพี่น้องผู้ใดเขามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะน้องนๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบระผายคลิปในไมค์ที่นัดลงไปเนาะจะได้ท่าจะได้ว่าเออคลิปนัดหายไปไซนาะงหนั่งมาแล้วมันนี่นายกับมันซีมาบอกว่าเออนัดมาหอนเพื่อนแล้วนัดมาในเจัามือละสองขึนแล้วสองขึ้นสามมือนี้เนาะพี่น้อง มาก agna, ็น it ่ากับย uh, so ุงย right. right. right yeah. ุงยุงยุงน้ำเบียงน้ำงานเบียงน้ำอาม่าเนี่ยแหละพี่น้องเพราะว่ากลับมาแถวนี้น่าได้ได้ทางออกซิเจนมานะนำอ่าเพราะว่าอาม่าก็ได้ซอยเครื่องซอยหายใจเอาเครื่องมานซอยหายใจเนาะพูน่าพูนยังไงล่ะพูนหายใจพูนมื่อยพูนหายใจเองมาได้แล้วมิจฉาอ่อนซอยหายใจอออกซิเจนซอยหายใจเนาะก็คือยังไงล่ะคือที่นานบอกแหละเออสิบเบิงใจอยู่โรงพยาบาลถ้าเบิงใจอยู่โรงพยาบาลก็มิเตนาเทนผู้เดียวอ่ะ ถามาบ้านให้ในมิลุมิลานเพิินพ่อเดยกมาเบิงน้ำอ่ะพราะว่าโรงพยาบาลเพิินห้ขึืนได้แค่อันซิมหาหน้าที่นา้พี่น้องคนหนึ่งอันเขาไปที่ละสองคนได้แค่นั้นซิหาหน้าที่แล้วก็ออกมาบ่ิหายยเพิงอ่ะอามากะมาเร่งระยะที่สี่แล้วคือว่าจงแไ้วเลยพี่น้องระยะที่สี่แล้วก็คือมีแต่ค่องๆเอยนอะหมู่บ้านนี้เข้าใจาก,กับว่าเต็มเพื่อนเลยมาประชุมกันนะเอาจากไหมามาปรึกษาหารือกันตามภาษาอันพี่น้องอนอืนน้องเพื่อนละเออปรึกษาหารือกัน ว่างไว้เบื่ออะไรพี่น้องเขาจะไหนเกียมใจเบื่อแหละแหละมิแต่เฮานี่แหละกูดูแลเนาะเขาท่าใจบ่ได้เนาะเออเขาดูแลเขาท่าใจบ่ได้เพราะว่าเขาเลี้ยงเขาคุกขี้มานายแกยู่กับอามาใหกับสามปีสี่ขวบีจ็ดปีนาะพี่น้องนายก็เลยว่าเออจังไรแหละเฮานั่น เออยังมีโสมีสาวแต่เขาจะกระทําใจมากเป็นปีแล้วะเขาจะเออเอามากันนักขืนนักขืนเขาจะกระทําใจแต่เฮ้าหน่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆคุ้มขี้ไปคุ้งมือคุ้มือมีแต่ค้อมากค้อมแพงหน่ะมากขืนอ่ะเพราะว่าเฮ้าดูแลเฮ้าได้นี่สนิดกับเพิ่นอ่ะรู้เพิ่็ยังว่าอยู่ไพอยู่มาเป็นไรแหละเพิ่นกระด้เกียมสฉานทีไปเรียบร้อยนู่นนี่เบื้องเฮ็ดหันเฮ็ดนี้ว่าสิอยู่ไซอยู่ไซเพิ่นเพิ่นเกี๊ยมใจอะแหละแต่เฮ้าหน่ะยังเกียมใจยังทําใจหมดเลยเนาะ ไปเร,รเเียนนาสิบ้าไปเบื่อเครื่องออกซิเจนเพื่อนน้อพี่น้องนาได้เอาทาั้งออกซิเจนาน,านี่มาหน่ะนี่เสวยหายใจเสรีนี่ถ้าคว่ำดันอันนี้ออสเตรเจนเป็นต๊ะนายกรเล่งขื่นตอนนี้ออกซิเจนเป็นต๊ะตามนายก็ขื่นมาเป็นระดีที่สามเนาะไปเรื่อยๆนั่นแหละจนจนมาหอดูหนีที่แรลกอ่ะดูแลที่ซื้อนั่งกินข้าวเออนัดเบิ่งเพื่อนหนั่งกินข้าวไอซซื้อตกมาปีที่สองมันเนี่ ใส่กินข้าวทั้งสายยางอ่ะมาเขาปีที่สามปีนี่ผัดมาใส่ออกซิเจนซอยหายใจนับ,บุคิดบ่าฟันวันอาทิตย์ดูแลคนยืนนอนขุมมือนี่คิดว่าแค่ตัวเองโอ้ยอยู่บ่ได้ดอกอยู่น้ำผู้เฒ่าตัวเองเฮ็ดน้ำบ่ได้ดอกเส้นอามานี่ยยังซอยตัวเองบ่ได้เลยเฮ็นยังให้ตัวเองบ่ได้เลยนะเฮ็ดให้ทุกอย่างอามานอนนี่ซือคือ,อย่างไรล่ะเฮากับข้อมูลซึกเนาะ แกขายก็ตุ๊กตาตัวหนึ่งไปแล้วนะเที่ยวหาก็แพงที่หอนนี่หักษาความสะอาดเออหักษาความสะอาดทุกมือทุกวันอ่ะตื่นเสาร์มาเห็นยังนี่เห็เพื่อนแต่ละมือแต่ละมือทุกคันอยู่ก็คอยมันกิดมีความผูพันมีความหักเราพี่น้องขนาดเขาเจ้าเลี้ยงมาเขาจับกรยังหักมาเลี้ยงแมวกับหักแมวอ่ะเขาเลี้ยงโคนเ่าสิบว่าหักขั้นมาพันก็พุ่นเฮากและแต่กะยังได้กะยอมยอมแหละเออเพคนว่ามะเร็งที่ซีแล้ว ตอนนี้ก็คือระยะที่ซีแล้วมีแต่ข้องข้อ,อยานเดียวนี่เนาะมือกับบวมนี่พี่เนาะมือกับบวมแข็งค้าค่นบวมเบิดนี่อือนี่มันบวมเบิดเลยมีแต่รอแต่มือน,น่ะแหละพี่นนองเอ,อ้ยังไงกับเป็นกำลังใจซอยกันประแน่สิบบาไในก็อ่อนกะเกียเย <laughs> เก่ยมอะไรพนะี่นนองเกี่ยมอะไรรึ้ปลมาเกี่ยมที่ถุกงานเกี่ยมว่าจะไปทางไหนกันดี แต่ลัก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 แล้วนายก็อ่อนก็คือจะไงล่ะจะไนตัาสินอีกทีหนึ่งหาเบิรงจะไนตัาสินอีกทีหนึ่งนายในใจนั้นนะอยาให้จะไนนะอ่อนไหวเพราะว่าอ่อนที่เขาข่าวเขาหนาเพิ่นกินอยู่ให้หันเฮ็ดนีพิ่นอ่ะเพิ่งกินนัดสำหรับนายนะนายนะไปใช้ก็ได้เพราะว่านายนะมีงานของนายอยู่แล้วคือตัวนี้น่าดูแลมเฒถานายแตไปเรื่อยๆอ่ะสีฮาร์ดเป็นเบิอ์กยาก็เพราะว่าคือเห็ด เอากูขี่นานไหนกูขี่ก็ขับมาหลายปีแล้วนในกะเฮ็ดได้เบิดแล้วเฮ็ดสายยางก็ได้เอ๊ตเจ็ดกะได้อันนี้ก็ได้เบิดแล้วอืมมีแต่นานเลือกเองว่าสิลงงานอยู่ไทร์นานหนึ่งมีแล้วได้เจ้างานศิไปทางได้เจ้าศิลป์อยูงได้แหละหาเบิรงพี่เนาะแต่นานไหนยักัให้ให้เพื่อนยูนีอีกอย่างหนึ่งกอยังแชทฟันยูนีอยากเฮ็นฐานเฮ็ดนี้ยูนีเนาะนางวางเฟนแชทฟันนานๆในก็เลยเออข้างเบิรงหอดมือนั่นวันสิลป์ซูของอาม่า แต่คอยมันนังบ๊อบเอาอีกที่หนึ่งอืออะไรสิอือซีนเท่าต้องน้ำด้วยต่อนต่อไปน้าภูไดไปก็คือเบิดเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเบิรวงเบิร์ตยังกับคอยค่อไปเือาก็ดูแลแต่เต็มที่สำหรับเท่าแล้วนะคนหนึงทีแบบว่าเออเก่าวเขามาดูแลภูเขาเต็มโตขึ้นน่ะที่แหลกอ่ะฝอยกับอยากทำใจบกับยางลงมาเตรียมแต่เตรียมอันนี้โอ้เตียงเพิ่อก็เอาไปบริจาคนทุกอย่างผ่ากันหมาแล้วมีแต่เพิ่ีสิคนไปบริจาคเพิ่เนาะเคืนกระจุงยังไว เออผมไม่ยังขังค่ะคือของเอากงเอากงเสี้ยนกับไปบริจาคเวิร์ดเพราะว่าเอากงกับเป็นคือกันก็เอามาเนาะเพื่อนกับไปบริจาคเพื่อนสิบอว่เก็บของแบบนี้ไว้ในเฮือนเพราะว่าเพื่อนกับมี่ใหญ่พี่น้องที่เปิดซูนอยู่บ้านแค่อยู่เพป็นกักเสียไปลงบ้านแค่คองทุกจรทุกอย่างที่เพิ่นซื้อมานี่ยก็เอาลงบางแค่เวิร์ดถ้าเธอไปอยู่บางแค่ก็ได้บอกเซ้นสีเอาลงเปมาพอาะว่านี้ซูนน่ะนี่ซูนน่ะนะประมาณอย่างนึงดูแลมันต้องดูแลทุกคนน่ะเออที่นอหน่ะก้านี่เขาก้านี มันแบบพยาบาลอ่าแนนหาข่าซูนนะนาตปมมาแบบนี้ถ้าล่มงบ้านอ่ะล่มงเป็นบ้านจุดจุดอ่ะดูแลคนนึงอ่ะนาอยากดูแลคนๆทุกคนนึงอ่ะให้เต็มที่ไปเลยนาปมเองเออดูแลคนนี้ดูแลคนนี้แบบมันหมดเต็มที่สำหรับนาตนะนะเออนาอยากดูแลคนนทุกคนนึงให้เต็มที่ก็ยังนาดูแลมานาก่งว่าเต็มที่สุดๆเออข้าเห็ดเต็มที่ข้าเห็ดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะเออขอให้ใจไม่เหยเนาะแน่เห็นมาได้ก็ด ่อยกัยังอันนี้อยู่เออข้ามือแรกที่ข้าจะแจงขาน่ะ่อยก็เจแล้วข้ากันหายใจกันเออเจเฮ้ยนะาเขาหหายากันหายใจกันแบบเออเ้าเป็นผู้หญิงน้ออ่อนมุมมุมที่อ่อนแออ่ะผู้ชายก็จะเก่เออเป็นยังเพิ่นไปกับไปเพิ่นไปดีแล้วเพิ่นยู่มาแต่เก่าสิบเจ็ดปีน้ะพี่น่ออายุอามะคอยก็เก่าสิบเจ็ดปีเก่าสิบเจ็ดปีวันนี้พิ่นลุกหม้อนอนเสื้ออะไรประมาณจะปีอยู่กับพี่หน่อยก็สี่ปีอ่ารวมมือกับเป็นหาปีแล้วทั้งที ตั้งแต่เพิ่นบอได้ไปไซสลูกมอนอนเสือก็คือนอนอยู่กับเตียงกะหาปีมาแเลยนะพี่เนาะเออกะย,อยอก่อมย่อมปล,ล,ล่อยเพื่อนไปอีตัวเพิ่นอีตัวหลังไก่อีตัวทั้งคันเพิ่นเพิ่นเมื่อยเพิ่นหอบมีแต่นอนแต,แต่มาแต่โรงพยาบาลน,นะนี่เนาะนอนอย่างเดียวเมื่อยนอนให้ออกซิเจนแล้วกะ็นอนช่วยหายใ,ใจก่อนก็บอกว่าถ้าไปก็ขอให้เอามาไปแบบบ่เจ็บบ่ป,ปวดให้รับให้ไล่ไปเลยบ่ให้แบบทรมานนะพี่นเนาะไมะเร็งที่ซีนะ มันเนี่เพื่อนเจฟเพื่อนก็จะว่าแบบเจฟออกหอกเป็นออกข้างก่อนสิไปห้ามอนะแต่แต่กลับมาจากห้ามอนเนนายกะว่าดีขึ้นดีอย่งไรเพื่อนรับเพื่อนมีแต่นอนอย่างเดียวกันยังดีแต่เพื่อนมาเจ็บออกข้างกะซางมันแล้วพ่อสิไปกะค่อยเพื่อนไปดีเถึงให้ยังไงอ่ะคนอยู่กับสู่ตอแน้วพี่น้องค้นไปกะเวิดเวีนเวิดกรรมในโลกมนุษย์กัไปอยู่อีกโลกเงงกะค่อย แน่เบิองพี่น้องเพื่นแนมเบิองแบบเออสายตาละห้อยจังไรกะจะนีเนาะพี่น้องเนาะอันนายกะคือหลายมากฮอดเทอน์หลาแหละนั้นมากฮอทเทอน์ไหนสองขึนแล้วแต่นั้นบ่มีเวลาว่างนั้นยังคุกกี้เฮ็ดกับหน้าที่ไม่ทีอ๋อเจ๋อที่เก่งแหละยังมาไม่ไม่เนาะนายกะเพื่อจะรุงโตอีกจังไรกะอย่าลืมพี่น้องเขามากก็ติดตามก็ไลค์ก็แชร์เนะค่ะกับสว่าสบายดีสวัสดีขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจทุก